โอ้เพิ่นเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น โอ้ น้ำยาป่าบ่อีกุลาหน้าหมู
แอมเนี่ยแอมเนี่ยอย่ามาไปทั่วไหล
อ๋อ ก็สีคือน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ โอ้ สีคือน้ำยาป่านั่นแหมเออ จักได้เนาะข้อยนึกว่ามันเจ้าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นให้กูกิน เอ้าพี่น้องโอ้เพิ่นสิอมสิ้นให้กินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดอมเนื้ออมเนื้อโอ้น้องข้อยเด้อพี่น้องพาว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้น้องคู่แฝดข้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ฝาแฝดของบ่าวเลยจกนี่อยู่กาฬสินธุ์เด้อคนดังเด้อ <laughs> โอ้โสโครกคือกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาไปกินนำกันแล้วครับพี่น้องออมเนี่ยพี่น้องออมเนี่ย
มาพี่นางมาสวดกันพี่นางมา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 สวดกัน นี่แอมเนี่ยจะไปเต่งอย่างเนี่ยมามาสวดกันพี่นาง เจ้าพี่นางอืมก็เห็นอีห่าหนึ่งมันเป็นอย่าง มันก็มาตามมันด่าคอยแท้พี่นาง อีห่าสนานดักคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นอย่างกระดอแท้ สังเกตปะพี่นางโปรไฟล์มันเป็นดอกๆดอกพี่นางสังเกตปะ
เอ๋อมันส่องมาใหม่บ่มันส่องมาใหม่บ่
เอ๊ะ กูจำได้แล้วเด้ ว่ากูบอกมันไปหลายเทื่อล่ะ เอ๊ะมึงเป็นน้ำกูเป็นหยังน้ำกูหลายบ่นี่มึงเป็นน้ำหยังฮะมึงเป็นหยังกระดอกกระเดดแท้ดินี่ฮะมึงเป็นน้ำกูอีหยังหลายบ่ฮะ กูบอกกันมีปัญหามาหากูมาหากูมาหากูอยู่สุสาน อ่ะดีกว่ามึงมาตามเม่นจังสิ ฮะอีสุนัขกลับกัด เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาสุสานกูเลยเดี๋ยวกูเปิดประตูสุสาน อ่ะเดี๋ยวกูเปิดประตูสุสานรับ อ่ะกูไปใส่ กูไปเที่ยวก็มาบ้าให้กูสภาพมึงอ่ะดีขนาดไหนดีปันไหนฮะ ฮะ สภาพมึงอ่ะดีหลายเนาะดีกว่ากูนะ ฮะ กูจะเห็นสภาพไหนกูจะไปเที่ยวใส่กูเอาเงินพ่อเงินแม่มึงไปสบะ ฮะ กูเอาเงินพ่อเงินแม่มึงมาใส่สบะอีสันดานดัก ฮะ มึงมีปัญญาไปกับกูป่ะมึงมีปัญญาไปกับกูป่ะฮะกูถามแม่ ฮะ มึงคิดว่าย่างไปบ่ คิดว่าไปใส่กันบ่ สิบแปดกินในแขนนอนในครัว สภาพแม่งบ่นอนในครัว อืมสุสานสุสานน่ะ เอ๊ะกูเบิ่งแล้วสันดานดักสันดานดักอืมกูมึงคักแล้ว สันดานดัก มึงอย่าอ้างนะมึงอย่าอ้างนะว่ามึงอยู่เมืองนอกนั่นมึงอย่าเอาบ้านอยู่เมืองนอกมาอ้างนะ นะนะ นะบ่ต้องเอามาอ้างใส่กับสุสานกู บ่ต้องมาอ้าง บ่ต้องไปแต่เปรียบเทียบอืม กูว่าพวกมึงนี่บ่มีความสุข นะตามไปช่องนั้นช่องนี้ตามไปได้ช่องนั้นช่องนี้ สภาพแบบใดอะหนักหัวปอดมึงบ่ ฮะหนักหัวปอดมึงบ่ ก็ไปเอาเงินพ่อเงินแม่มึงบ่ไปเดินทางนั่น เขาไปแชมปิ้งนะเขาก็ไปแบบนั้นล่ะมึงไปเมืองเขาแน่มึงไปเมืองเขาแน่เขาก็เฮ็ดคือกันล่ะกับกูนี่เขาไปแชมปิ้งแบบนี้ล่ะ อ่ะมึงไปศึกษามั่งแน่คนอื่นเขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ นะ มึงไปศึกษาแน่อีดอก อ่ะ มึงอย่ามามังแต่ของกูหลายมึงไปมังของคนอื่นนะเป็นอย่างเวลาเขาไปแชมปิ้งนะเขาไปแบบไหน กูนั่นคนขี้ทุกข์ กูไม่ได้มีเพียกพร้อมแบบนั้น อ่ะกูก็ไปแบบขี้ทุกข์ กูก็ไปเท่าที่กูเฮ็ดได้ กูบ่มีเพียบพร้อมมาทุกอย่างเข้าใจบ่กูบ่มีกูบ่มี ชีวิตกูนั่นเคยนอนไห้นอนนานอนเถียงนา นอนกองขยะ อืม กูบ่ได้นอนคอนโดกับพวกสู อืม
เขาบ่อยากให้มึงไปเด้อีกุลาหน้าหมูเขาเห็นมึงไปแล้วเขาอิจฉา เห็นมึงไปแล้วเออมึงมีความสุขอือเขาก็เลยคันแขวเขาเออ แบบว่าเขาสั่งมึงอยู่แล้วอีกุลาหน้าหมู โอ้คันมึงกับกูไปแบบนั้นแล้วเขาสูนบันโอ้เห็นมีความสุข เห็นมึงมีความสุขเขาก็เลยอิจฉา
นี่สิแบบอืม ไปก็อยู่มึนเหมือนอยู่สุสานสกปรกเฮ็ดก็อยู่สุสานนั่นบ่ซั่นว่า ว่าให้เฮาแม่ หม่องไหนมันเหมือนหม่องใด ฮะสุก็มั่งดีๆแน่ อ่ะคันว่ากูออกจากสุสานก็ว่ากูหนี เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ากูอยู่สุสานก็ว่ากูบ่มีปัญญาออก
<laughs> โอ้แล้วจำพวกว่าว่ามันสิว่าเนาะ <laughs>
เอ๊ะกูย่านมันตายไปใส่ เอ๊ะกูก็ย่านอยู่นั่นล่ะแน่ไปมืดนะแล้วมันแนมมาเห็น เอ๊ะไม่กูย่านจังไหนสูถึงจ้องน้ำลายกู เนี่ยคือเห็นบุตูสวบจังสี่ล่ะอืม คนพ่อคนแม่มันเคยสวบมาแล้วแบบนี้อ่ะ กูอยากเห็นเด้นะอืมสภาพเฮียนซันมึงสิเป็นแบบไหน อืมกูอยากเห็นเด้กูอยากเห็นเด้ การกินอยู่ของพวกสูนมันสิเป็นแบบไหน เอ๊ะมันจะกินดีไปกว่ากูยี่บ่เออที่เห็นกินดีกว่าก็เห็นแต่ดารานั่นแล้ว เอ๊ะดารานั่นเขากินดีสุขาบ อ่ะ สัตว์บ้านๆนั่นก็สิกสวบคือกันกับกูนี่ล่ะ อ่ะ เอ๊ะ คนมีเงินตาเขากินดีสุขาบนั่น อ่ะรายได้เขาดี อ่ะเขามีเงินเป็นล้านๆอ่ะรายได้กูมาละสองร้อยสิกูกินหรูสบายสิกูกินหรูสบาย ฮะ สิกูกินนั่นหรูกับเขาสบายกูถามมึงแน่กูถามมึงแน่กูถามพวกมึงแน่ ฮะ รายได้มื้อละสี่ห้าร้อยสิให้กูกินมื้อละสองพันสบาย สุนัขตัวนั้นมันบ่รู้จักคิด อ่ะ แบบนั้นก็เอิ้นสุนัขหาได้สี่ห้าร้อยไปกินมื้อละสองพันนั่นสุนัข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 ตัวนั้น
โอ้โดนๆก็ไปเที่ยนึงโอ้บ่แม่นไปดู โอ้เดือนละเที่ยสองเที่ยก็ว่าไปเนาะ โอ้คันไปล่ะเฮาก็ไปไกลบ่ได้ก็ไปนำแถวนี้ล่ะ
แนวหาเงินได้มื้อละห้าร้อยสองร้อยอืมจะไปกินนั่นรู้มันก็บ่แม่นแหละ กันมึงมีสิบล้านยี่สิบล้านก็เฮ็ดแบบนั้นนะกูก็ว่ามันเบิดคือเก่านั่นล่ะกูสิบอกให้
โอ้เขาก็อยากกดดันมึงอีกุลาหน้าหมู
เอ้ยกูก็กินซ้ำเงินกูก็กินซ้ำเงินกูก็สวบซ้ำเงินกูมี อ่ะกูก็กินซ้ำเงินกูหาได้มื้อละห้าร้อยกูก็กินห้าร้อย
เออความหมายมันว่าโอ้ทำอยู่สุสาน โอ้ถ้าอยู่สุสานมันก็บอกว่าไม่มีที่ไม่มีปัญญาไปที่อื่นโอ้ โอ้ว่าบ่มีหม่องไป จังซี่นะ โอ้เฮ็ดแบบ <laughs> สับสนเฮ็ดให้ติงบ่ได้เลยนั่นนะ โอ้ความหมายเพิ่น <laughs>
กูไปนั่นบอกความสุขของกูความสุขของกู กูไม่สนดอกว่าสิได้เงินหรือเสียเงินกูไปแบบนั้นความสุขของกู อ่ะกูไม่ได้สนใจตรงนั้น กูสนใจแค่ว่ากูไปแล้วความสุขของกูความสุขของกู กูไม่สนหรอกจะได้เงินหรือไม่ได้เงินนะ เข้าใจยัง อ่ะ กูไปสู่ ธรรมศาสตร์ เข้าใจปะ อ่ะสุสานกูกับธรรมชาติแต่มันอยู่บางเก่ามันจำเจมันจำเจ ฮะเข้าใจปะ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเขาเรียกเปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ เขาก็เนาะเขาบ่เข้าใจดอก อืมไปเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่ก็สิว่าบ่มีปัญญาไปสร้างอัน มันไปสร้างคอนเทนต์จังสิอ่ะ เอ๊ะสิหาว่ากูบ่มีปัญญาสร้างคอนเทนต์ติ อ้ายกูอยู่สุสานมันบอกกูเฮ็ดกับเขาเมื่อละสิบเที่ยก็ได้ตะ อ่ะ อ่ะแต่กูบ่อยากกูบ่อยาก อ่ะ อ่ะกูสวบเขาเมื่อละสองสามเทื่อแค่นั้นแหละ อ่ะสิไม่ให้กูสวบเมื่อละสิบเทื่อกูก็บ่ไหว อ่ะคือสูเบานั่นแหละอ่ะ สวบเบิดมืออ่ะ เอาก็เฮ็ดเบิดมือก็สิสวบเบิดมือนั่นตัว นะตั้งที่เงินกูได้นี่ซื้อมาเฮ็ดกินนี่ เอ๊ะ กันกูปล่อยกูว่าแล้วก็เอาหาว่ากูเอามาตอบโต้ อ่ะเวลาเว้าให้กูน่ะเว้าได้เวลากูเว้าขึ้นน่ะว่ากูตอบโต้ อ่ะมันมาเว้าใหญ่สิเฮาพุ่นเด้พุ่นยังเอ้ย เอ๊ะเว้าใหญ่แท้เด้อืมทินกูได้นั่นอืมมองมึงสุกหัวนอนนั่นเออเว้าใหญ่แท้เด้พี่น้องเว้าใหญ่แท้เด้ อ่ะอันนี้ก็ละกันละกะเอียนดอกไม้นั่นเออนี่ก็ละกันก็ละกัน
โอ้อันนี้ก็ถิ่นกูคือกันโอ้สุสานกูอยู่นี่อันนี้ก็ถิ่นกูคือกัน โอ้ เนาะ อันนี้ก็สุสานกูคือกันนี่ก็ถิ่นกูคือกัน
เอ้ยกูก็สิว่ากินกูแต่นี่กูจักบัดทุกซอกทุกซอยคือกันล่ะ นะกูจักบัดนี่อ่ะมึงกูจักกับกูบ่กูจักบัดทุกซอกทุกซอยและจังหวัดนี่อ่ะ นะมึงกูจักกับกูบ่กูบ่หลงนะกูไปใส่มาใส่กูบ่หลงนะ อ่ะ อ่ะมึงว่ามึงทีนมึงน่ะเออมึงเฮ็ดได้คือกูบ่ ฮะ ความหมายว่าทีนนี่คืออีหยังฮะสิมาเฮ็ดหยังสิมาเฮ็ดหยังกูสิมาเฮ็ดหยังกู เอ๊ะมาคนมาคือติเอ้ยบารมีสูงคักนะ
โอ้คนเฮาเนาะ โอ้แต่เป็นคนไทยว่าแต่อยู่ไส ก็ภายใต้อืม กมไทยเนาะ โอ้ อยู่ไสก็มีศักดิ์ศรีส่ำกันเบิด โอ้ภาษาวัยรุ่นโอ้ว่าเฮามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน
อีคำกูฮะแต่คำกูให้กูยานให้กูยาน ว่าสันซะ กูไม่ได้ยานนะความซัวน่ะกูจะบอกไว้ให้ว่าสันซะ
สมัยซูนี้ซุมื้อนี้มันก็มีโซเชียลโอ้
ซุปเปอร์นี่บะอืมคนรวยคนจนมาสิทธิเท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
โอ้แม่นแม่นแม่น
สมัยตะกี้นบะอืม ก็สิเล่นแต่น้ำมันหมูรุ่นเด็กกันแต่สมัยทุกมื้อนี่บะเออผู้เฒ่าเลยนะเด็กน้อยเด็กน้อยเลยนะผู้เฒ่าเลยเด้
โอ้สิทธิเสรีภาพส่ำกัน
แม่นอ่ะ สมัยก่อนบะเล่นน้ำกันอืมอีห่าบักห่าหลดตะอืมปล่อยกันหลดตะ สมัยตะกี้บะสมัยดาบักห่าอีห่านบะบ่มีทางบ่มีทางอ่ามีแต่สมัยนี้ล่ะมีแต่สมัยนี้ล่ะ เอ๊ะ นะทุกมื่นบะแม่นหัวงอกกันบะเอ้ยกูด่าหลดเด้คันบ่ถือใจนี่กูด่าห่าหลดตัวอีห่านี่หลดตัว เอ๊ะ ยิ่งทุกมื่นบะมีสเจียวบะเอ้ยยังด่ากันคักปุ่มปั๊ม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 พุทธะ เอ๊ะ ยิ่งมีโซเชียลบะเออพักพวกไผมันพุทธะ ขอโทษเด้อกูบ่เอาพักพวกกับไผ
เอาจริงๆแล้วโอ้ บ่าวลอยจกนี่ก็อยู่นี่บ่อู้มีแต่คนดีๆเด้คนในหมู่บ้านนี่พี่น้อง มีแต่คนนั้นซ่องเฮาล่ะพี่น้องเออมาเว้าใส่ร้ายใส่ไฟพี่น้อง
เว้าให้กูนี่คนในบ้านหมู่บ้านบ่คบบ่คบบ่คบอืมมาเว้าให้กูนี่ เอ้าสิมาคบได้จังไหนกูนี่กูนี่บ่คบไผกูน่ะบ่คบไผ
โอ้ยก็ต่างคนต่างอยู่เนาะอืมต่างคนต่างทำมาหากิน เออเวลาพ้อกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้อยู่เด้อล่ะ
เอ๊ะเว้าขึ้นนะเอ้ยคนรังเกียจทั้งหมู่บ้านบ่มีคนคบว่าซั่นเว้าให้เฮานี่ เว้าแบบนั้นน่ะผิด เป็นน้ำกูกูบ่ไปยุ่งกับผู้ใดในหมู่บ้านนั่นกูบ่ไปยุ่งกับไผ กูบ่ไปคบกับผู้ใด กูอยู่แต่ของกู กูอยู่แต่ของกู
โอ้เพิ่นไปมาจั่งซี้เพิ่นมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กูอยู่เด้ล่ะเออ โอ้สิว่าจั่งใดล่ะมันเป็นมิตรภาพนะคนในหมู่บ้านน่ะมันเป็นมิตรภาพเออเห็นกันก็ยิ้มแย้มใส่กัน
นักศึกษาเด้นักศึกษาเขาประกาศอืมประกาศอืมเอ๊ะให้ไปบริจาคมื้อละร้อยสองร้อยอืมก็ไปอืมแล้วแต่ศรัทธานั่นไป แบบนั้นน่ะไป
โอ้ แบบว่าไปเว้าแบบรณรงค์จั่งซี้นะโอ้ให้คนซัง
อีสิไปเด่นกระเปือนมาขับไล่กูออกจากหมู่บ้านว่าซั่น เว้ยมันสิไล่ไงปะนั่นบอกคนเฮาน่ะฮะฮะคนเฮาน่ะ ฮะผิดกันแล้วสิมาไล่กันบ่ฮะ นะ คนเฮาสิถือขับไล่เอากันจากหมู่บ้านนั้นเป็นปลาบ เขาจังสิขับไล่อ่า อ่าเอาสิ่งของไล่แบบนั้นน่ะ
โอ้แม่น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 
นี่อย่ามาบอกให้กูงึดหลายอืมเขาจะมาไล่กูออกจากหมู่บ้านนี่นะ นะกูไม่ได้สร้างบารมีหยังดอกในหมู่บ้านน่ะแต่กูมาสร้างความเดือดร้อนให้ใครคนในหมู่บ้าน ฮะกูสิบอกให้ว่าสัจจะ
คนสิเว้าไปก็โอ้ต่างคนต่างทำมาหากินอันนี้มารณรงค์เออให้คนนั้นมาซังเฮาโอ้
แต่พี่นางสิบอกให้เด้อืมคันกูบอกจังสี่บาทเดี๋ยวก็รับไปได้เด้บ้านรับไปได้เด้บ้านอืม อ่ะ นะ พวกนี้มันเว้าดีนะบ่ได้มันต้องเว้าแบบนี้แหละ